ตั้งแต่ที่เราเข้ามาในมหาลัย ทุกอย่างในชีวิตก็ดูน่าตื่นเต้นไปหมด เพื่อนใหม่ ประสบการณ์ใหม่ มันเหมือนกับการได้หลุดพ้นเป็นอิสระเลย แต่ในความวุ่นวายเหล่านั้นน่ะ เราเริ่มห่างเหินจากคนคนหนึ่งที่เคยอยู่เคียงข้างเรามาโดยตลอด
Okay, let's talk about the program flow again. So my dad will be
พ่อเราแคร์เรามาก รักเรามาก แต่กลับเราไม่สนใจพ่อเลย เราหงุดหงิดใส่พ่อ เราใส่อารมณ์ใส่พ่อตลอด แต่พ่อก็ยังอ่อนโยนกับเรา ทุกครั้งที่พ่อเราโทรมา เรามักจะไม่รับสาย ข้อความที่พ่อส่งมาเราก็ไม่เคยได้อ่าน ถ้าเราเผลอรับสายเมื่อไหร่นะ เราก็พูดกับเขากับน้ำเสียงหงุดหงิดมาก ไม่มีเหตุผล ไม่สนใจเขาเลยจริงๆอะเราอะยุ่งมาก ทั้งเรื่องเรียน เรื่องงาน เรื่องเพื่อน เรื่องแฟน ยุ่งไปหมด ไม่ค่อยได้ติดต่อกลับไปที่บ้านเลยสักครั้ง
Chickens.
จนกระทั่งวันหนึ่ง ทุกอย่างในชีวิตเราก็เริ่มพังลง ความรักก็ล้มเหลว เพื่อนก็พูดลับหลังเรา ไหนจะเกรดอีกอะ ตกเป็นแถวเลย เรารู้สึกเหมือนทุกอย่างในชีวิตมันแหลกสลายไปหมดเลยอะเราก็ได้รู้ว่าเราคิดถึงพ่อขนาดไหน พ่อที่คอยอยู่กับเรามาทั้งชีวิต พ่อที่ไม่เคยทิ้งเราไปไหน พ่อที่คอย support เรา รักเรา แต่เรากลับไม่สนใจเขา และในตอนนั้นนั่นเอง เราถึงได้รู้ว่าวันนี้เป็นวันพ่อ เรามองโทรศัพท์ของตัวเอง เลื่อนดูสายที่ไม่ได้รับมากมาย และข้อความที่ไม่เคยตอบกลับ น้ำตาของเราเริ่มไหล เมื่อคิดได้ว่ามีคนคนหนึ่งที่ไม่เคยหยุดพยายามจะเข้าหาเราเลย ไม่ว่าเราจะเมินเฉยกับเขามากขนาดไหน
ฮัลโหลป๊า หนูเหนื่อยมากเลยอะป๊า หนูได้เกรดศูนย์แล้วหนูก็ โดนเพื่อนแกล้งด้วยเพื่อนนินทาหนูเต็มเลยอะป๊า หนูอยากกลับบ้านนะป๊า หนูคิดถึงป๊า หนูคิดถึงป๊ามากเลย
ณ ตอนนั้นเอง เราก็ได้มีโอกาสที่จะพูดคำคำหนึ่งกับพ่อที่เราไม่ได้พูดมานานมาก หนูรักพ่อนะคะ